สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Triton นะ เราจะมาต่อกล้อง เดินกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังแล้วก็เข้าฟิวส์แท็บนะครับเดี๋ยวจะมาชี้เป้าไว้ดูนะว่าต่อฟิวส์แท็บตรงไหนนะจำได้ว่าไททันนี่น่าจะยังไม่เคยทำคลิปสอน เดินกล้องนะมาเรามารับชมกันครับ ฟิวส์อยู่ในนี้ เปิดครับงี้แล้วก็ดึง ชึบนะ แล้วก็ดึงข้างนี้ ออกแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะ นี่ ตัวนี้ ตัวที่2ตัวบนสุด นะ เสียบนี่แล้วก็ กาวเข้านี้อย่างที่ผมบอกนะเดินกล้องไปเดี๋ยวผมจะขึ้นไปรัดสายให้เขานิดนึงนะครับกล้องหลังติดเรียบร้อยแล้วเราเก็บเก๊ก่อน เดี๋ยวก่อนเก็บเก๊นะครับดูกรองแอร์ให้ลูกค้าหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ฮึบ เปิดถ้ามันเน่าเราก็ถามลูกค้าเปลี่ยนไหม แต่ถ้ามันยังใหม่อยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ดูตาดูท่าแล้วน่าจะยังใหม่อยู่ ก็ไม่เท่าไหร่นะเคาะได้อยู่ นี่ ก็ยังไม่เลอะเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับยังใช้ได้อยู่ ฮึบใส่คืนที่เดิมครับกรองแอร์เขาอยู่ตรงนี้นะ ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะเดินสายขึ้นนี้ สายไฟเราลงเราวิ่งตามช่องอ่ะแล้วเราก็วิ่งลงขอบประตูนะสายไฟของกล้องนะลงแล้วเราก็จะเดินเข้าลงนู้นก็เดินนะถ้าไอ้ที่จุดบุหรี่อยู่ฝั่งนู้นถ้าจะเสียบจิตที่จุดบุหรี่ผมแนะนำออกขวานะครับมันจะง่ายใกล้กว่า แล้วก็สายกล้องหลังเราขึ้นทางนี้ นี่ ขึ้นทางนี้นะครับแล้วก็วิ่งลงมานี้แงะอันนี้ออกนะครับเราจะเจอช่องแทงสายลงนะครับ ลงมันจะมาออกช่องนี้ กล้องเนี่ยคันนี้ไม่มีกันชน ผมเจาะยึดเรียบร้อย นะ ประมาณนี้ครับกับไททันนะครับถามจะแบบลงไปชี้ตรงนู้นตรงนี้เลยผมว่าลงไปทำอ่ะลงไปมุดอ่ะเดี๋ยวก็จะเห็นนะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะสำหรับใครทำไม่ได้แวะมาหาผมที่ร้านได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ